พาทุกคนมาดูบรรยากาศความสวยงามของเมืองไทยของประเทศไทยนะทุกคนนะอันนี้คือเป็นอาวุธสงครามสมัยสมัยโบราณนะทุกคนนะวันเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นให้สัมผัสนะทุกคนนะว่าประเทศไทย เพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะบ่เห็นเลยได้ปืนใหญ่นะครับเจ้าก็เลยเอามาประดิษฐานไว้จุดจุดนี้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้นะ
แรกๆยังบ่ฮู้แล้วเป็นอิหยัง
อ่า
<laughs> แรกๆนะตอนมาแรกๆบ่ฮู้เลยเดะ
บอกไอ้ เจ้าปูเจอกันโดยบังเอิญ
มันเป็นอิ แม่นอีหลีอะ
ก็เลยว่าอ่ะก็เลยตัดสินใจร่วมเดินทางกันมื้อนี้ บ่าวแนวครับไอ้เพิ่นนะทุกคนจะร่วมเดินทางกันมื้อนี้นะหลังจากเขาบ่ได้เจอกันโดน เอาพี่น้องมื้อนี้บ่าวแนวก็แวะมาที่สนามหลวงนะพี่ทุกคนนะหลังจากจบเทศกาลสงกรานต์และกะ เมื่อกับพาน้องสาวมาลินมาเที่ยวเนาะทุกคนนะมื้อนี้ก็เลยแวะมายังเว้นเนาะทุกคนนะบ่ได้มายังไม่แรงนะก็แวะมายังเว้นมาถ่ายบรรยากาศและก็นัดอ้ายชายไว้อีกผู้หนึ่งนะทุกคนนะอัดอ้ายไว้ชายไว้อีกโอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่แหละคือความสวยงามของเมืองไทยนะพี่น้องเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสวยงามนะทุกคนนะ เอาก็นึกกับข้อกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวแนวปะไล่เข้าครับผมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวแนวก็เห็นอ้ายเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวก็จะไปทักทายสบายดีอ้ายเพิ่นจักหน่อยนะทุกคนนะโอ้โหนี่คือบรรยากาศนะทุกคนนะเป็นสถานที่ สถานที่พิพิธภัณฑ์นะทุกคนนะเก็บปืนใหญ่เพื่อให้เป็น ประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องเล่าประวัติศาสตร์นะทุกคนนะว่าประเทศไทยเคยผ่าน สู้ศึกสงครามมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะก็มีปืนใหญ่ สวยงามนะเป็นปืนอาวุธ เป็นอาวุธเก่าแก่ที่ เอามาตั้งสถิตฐานไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นและได้ตระหนักว่าประเทศไทยเมืองไทยเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็เลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศความสวยงามของเมืองไทยของประเทศไทยนะทุกคนนะอันนี้คือ เป็นอาวุธสงครามสมัย สมัยโบราณนะทุกคนนะวันนี้ก็พาทุกคนมาและก็มีเจ้าหน้าที่ ที่เป็น คอย <coughs> รักษานะทุกคนนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นให้สัมผัสนะทุกคนนะว่าประเทศไทยเมืองไทยเคยผ่านอาวุธสงครามมาแล้วเป็นสถิตฐานเอามาสถิตฐานไว้ให้คนไทยตระหนักรู้นะทุกคนนะ <coughs> นี่คือความสวยงาม ของ ผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเป็นอะไรนะทุกคนนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะถ้าพี่ๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับทุกคนว่าจุดจุดนี้คืออะไรที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้เป็น อะไรนะครับเป็นสถานที่ยังไงนะครับนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ไม่รู้นะคนนะก็ วันนี้ก็อยากจะถามคนพื้นที่เหมือนกันนะครับว่าที่ผมอยู่นี่เขาเรียกอะไรนะครับนะ เขาเรียกสถานที่อะไรนะทุกคนนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นจุด ที่ว่า เป็นสถานที่ที่ว่า เอาปืนใหญ่ในในสมัยสงครามมาประดิษฐานไว้เพื่อให้ตระหนักเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักว่าประเทศไทยสมัยก่อนเคยมีสงครามเกิดขึ้นแล้วนะทุกคนนะก็เก็บมาสถิตสถานไว้นะครับวันนี้ก็มากับพี่ชายนะครับพี่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสบายดีสบายดี
บผม สบายดีเปล่าเสิร์ชเป็นจังไดอ้ายมือนี่
อุ้ย
<coughs> เป็นจังไดอ้ายเป็นจังได
เฮาตอนนี้ได้อยู่สนามหลวงพี่น้อง
สนามหลวงอ้าย
เอาย
เป็นจังไดรู้สึกจังไดมือนี่หลังจากมือนั่นที่เฮาบ่ได้เห็นหลังจากมื้อนั้นเฮามาและก็บ่ได้เจอกันหลายเดือนพอสมควร
โอ้หลายเดือนหลายเดือนนะนี่ได้โอ้
อ่าพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่
เว้ย
ก่อนสงกรานต์
ก่อนสงกรานต์
เออก่อนสงกรานต์
ที่ว่าได้เคยมาถ่ายจุดๆนี้
เคย
น้อยเนาะ
เคยมาสองเทื่อแล้วสองเทื่อ
เออเคยมาแม่แม่นั่น
เคยสองเทื่อ
ไอ้เคยสงสัยบ่ว่าเขาเจ้าเอาปืนใหญ่มาสถิตสถานไว้ไว้อยู่บ่อนนี้เพื่อหยังไงเคยสงสัยอยู่บ่ว่าเขาจะเอามาเพื่อหยัง
เคยนะ เคยนะเคยเคยสงสัย
นะอันนี้เขาจะเอามาเพื่อให้คนรุ่นหลัง
อ๋อ
ได้ดูได้สัมผัสว่าแม่น
รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ให้
ว่าเมืองไทยเขาเจ้านี่เอามาให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งได้ว่า
อ๋อ
เป็นจังไดเนาะเพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะบ่เห็นเลยเด้ปืนใหญ่เขาเจ้าก็เลยเอามาประดิษฐานไว้จุดจุดนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้นะ
แม่น แรกๆยังบ่ฮู้เลยเป็นอิหยัง
อ่า
<laughs> แรกๆนะตอนมาแรกๆบ่ฮู้เลยเดะ
บ่อาย เจ้าบ่ฮู้เลยบ่
มันเป็นอิหยัง บ่ฮู้
บ่แล้วก็บ่เคยสงสัยแต่มื้อนี้สงสัยมันบ่
บ่บ่เคยสงสัยมื้อนี้มื้อนี้สงสัยมากครับ
<coughs> นี่ไงเขาเจ้าเขียนบอกอย่าง
มาก บ่อ่านบ่บ่อะไรดอก
สนามใส่รายชื่อปืนใหญ่นะมันจะมีรายชื่อบอกนะทุกคนนี่นี่มาจะมีรายชื่อครบถ้วนนะทุกคนนี่อันนี้เป็นรายชื่อของปืนใหญ่นะ <coughs> แต่เราไม่ขออ่านนะเพราะว่าเราไม่สะดวกนะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าเราจะถ่ายแล้วก็ให้ดูนะเป็นจังไดไอ้มือนี่รู้สึกจังได
โอ้ดีใจมื้อนี้ได้เจอบ่าวแนวได้มามาพบอีกรอบมาเห็นอีกรอบ
หลังจากเขาบ่ได้เจอกันโดนเลยหน่อยเนาะ
บ่ได้เจอกันโดนตั้งหลายหลายเดือน
หลายเดือนเพราะว่า
โอ้หลายเดือนเติบนะ
เจอกันครั้งล่าสุดนี่น่าจะเป็น
ครั้งละ
ก่อนสงกรานต์หน่อยเนาะ
แม่น
อ่าทุกคนวันนี้ก็เลยแบบพานะก็บ่ได้นัดกันมื้อนี้ก็มากันด้วยบังเอิญ
โอ้โดยบังเอิญแบบเจอกันมาเห็นกันน่ะนะเจอกันโอ้ว่าไผน้อคล้ายๆบ่าวแนวแม่นอีหลี
มาเจออ้ายเพิ่น อืม มาเจอกันโดยบังเอิญ
แม่นอีหลีอะ
ก็เลยว่าอ่ะก็เลยตัดสินใจร่วมเดินทางกันมื้อนี้
<chuckles>
บ่แนวครับอ้ายเพิ่นนะทุกคนจะร่วมเดินทางกันมื้อนี้นะหลังจากเฮาบ่ได้เจอกันโดนกาสิพาทุกคนไปเบิ่งม่อนเก่าๆม่อนที่เฮาเคยถ่ายแล้วว่า
บ่อนเก่าๆว่าเราเคยมา
เป็นจังไดว่าบรรยากาศเป็นจังไดคู่คนหลายบ่น้อยเนาะ
ตอนนี้แดดแดดแรง
มานี่กะ เดี๋ยววันนี้จะไปถามเพิ่นนะว่าเขาเจ้าเอิ้นหยังนะสถานที่นี่นะบ่เสิร์ช
อ๋อถามถามเจ้าหน้าที่บ่
แม่นบ่เนี้ยก็บ่บ่บ่รู้คือกันนะว่าสถานที่นี่เขาเจ้าเอิ้นแบบใดนะทุกคนนะเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่นะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยนะบ่เสิร์ชนะเป็นที่เราที่ดีเนาะ
แม่ เบิ่งความเพิ่นความ
โอ้นี่ไงกระทรวงกระทรวงกลาโหมโอ้ นี่ไงกระทรวงกลาโหม
แม่น
รู้แล้วรู้แล้ว ตอนแรกว่าจะถามเจ้าหน้าที่นะนี่ครับเจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกแต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้ว
รู้แล้ว
กะบอกอาจจะเป็นจะต้องถามนะเพราะว่าเพื่อนเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าเป็น กระทรวงกลาโหมแม่นบ่ ไป
บ่ฮู้กัน บ่ฮู้กันอ่านบ่ออก
<laughs> นะ อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกความปลอดภัย
สะดวกสบายมาอยู่เมืองไทยบ่ต้องกลัว
เป็นไงอยู่เมืองไทยเป็นไงไอ้
โอ้สบายสบายใจ
สบายบ่คนไทยเป็นมิตรบ่ไอ้
หือ
ฮะ
บ่
คนไทยเป็นมิตรอยู่บ่
บ่
เอ้าคือบ่เป็นมิตรก็เป็นมิตรตัวคนไทย
บ่ฮู้กัน
<laughs> นี่นะทุกคน
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้ความหมายนะแต่เออ
เอ่อ ความหมายก็คือคนไทยเป็นมิตรคนไทยใจดีบ่นะความหมาย
อ๋อ ใจดีใจดีใจดีหลาย
ใจดี
อีกอย่างเขาเว้าภาษาเขาเขาก็ฟังเราออก
อ๋อ
เออแบบ
คือนายตั้งคนตั้งฟังภาษากันออก
เออเขาเว้าภาษาลาวภาษาอีสานก็ยังรู้หมด
อ๋อ
เป็น
อันนี้เจ้าย่านไหม
ย้านนะ
ย่านอยู่บ่นี่
ย้านตั่ว
เออ นี่นะเจ้าย่านอยู่บ่
ย้าน
เออเขาอยู่บ้านเขาจะเอิ้นหยัง
แต่กี้บ่
กองหลอนบ่หรือหยัง
กองร้อน
เป็นกองหลอนบ่
อันนี้ แม่น
อันนี้เขาเอิ้นทหารได้นี่
บ่
ทหารรักษาไอ้อันนี้ได้นี่
อ๋อ รักษาแบบอิหยังเกาะรักษาความปลอดภัยบ่
แม่นรักษาความปลอดภัย
อ๋อ
มาไอ้นะ ไปไป ไปมาไปโอ้ของขายมาเนี่ย เนี่ยเห็นเนาะเสื้อผ้าจังซี่เป็น
ตัวละร้อยเลยเด้อ
ฝีมือของคนไทยนะ
อันนี้บ่
เออเป็นฝีมือของคนไทยเป็นยังคนไทยคือว่าขายดิบขายดีชาวต่างชาติมามาเพื่อซึมซับเอาวัฒนธรรมและก็เอาฝีมือของคนไทยนะ
อ๋อไป
ไปนุ่งห่มนี่คือคือจังซี่เลยไอ้ นี่แหละโอ้ รถตุกๆพร้อม ไปไป
ข้ามนี่บ่
แม่นขามนี้เลยไอ้ ค่อนข้างที่จะแดดได้เนาะ
อู้แดดแรง
แดดแห้งเลยมันนี่ อ๋อ จากหลายเดือนแล้วนะบ่ได้มามื้อหน้าบ่แล้วก็มาพาน้องสาวมา
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ก็มาโดยบังเอิญโดยที่บ่ได้นัดหมายกับ อ้ายเสิร์ชเนาะ
ที่แรกตอนแรก ป้าอ้วนโทรมามา เจ้าเจ้าโทรมาบ่มื้อนั้น
บ่อ้วนโทรมา
ตอน อ๋อป้าอ้วนโทร
ตอนแรกค่อยเซ็ตลิ้นน้ำเล่าเราโทรมาบ่ บ่ฮู้ว่าเราสิมากับเจ้าเด้ แต่ว่าเราตอนนี้เราได้กลับไปแล้ว
แล้วกลับไปแล้ว อาแดดแรงเนาะ
แดดค่อนข้างที่จะแห้งไง ไป ไปไป ตรงนี้ไม่มีไฟโอ้นั่นไงไฟ โอ้ฮ้อนแดดน้อยเนาะ แดดแบบค่อนข้างที่จะฮ้อนแห้งหลาย และผู้คนรู้สึกหลายน้อยเนาะ รู้สึกจังไดมื้อนี้
ฮะ รู้สึก โอ้ดีใจหลายมื้อนี้
เออ ดีใจบ่เออ
ได้มาออกได้ออกมาข้างนอก
เออ
ดีใจเลย
ดีใจหลายที่ได้ออกมาข้างนอก ปกตินี่เฮ็ดแต่เวียกแต่งานเนาะ
ปกติปกติก็เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานได้บางทีก็ได้
แต่มื้อนี้ก็เลย
โอ้มื้อนี้มื้อนี้ว่าง
ถือโอกาสเนาะ
ว่าง ว่างงานมื้อนี้
ว่างงานใหม่ก็เลยออกมาลิ้นมาเที่ยวเนาะ
ว่างงาน ออกมาเล่นมาเที่ยวออกมาเบิ่ง
มาเบิ่งบรรยากาศเนาะเนาะ
ออกมาเบิ่งความสะอาดสะอ้างความสวยความงามนี่แหละ
ความเจริญของเมืองไทย
ความเจริญของเมืองไทย
อ่า ไปไป
ข้ามนี่บ่
ถามนี่ได้ มาทุกคนมามื้อนี้ก็จะพาอ้ายชายเพิ่น มาลิ้นมาเที่ยว
ว้า
มาทุกคน นี่แหละเพิ่นว่า
สมัยตะกี้เขาบอกว่า ย่างบ่ได้เนาะแม่นบ่
แม่นยังบ่ได้ได้
เขาเอิ้นเพิ่นเรียกได้เจ้าหน้าที่เพิ่นเรียกได้
อ๋อ แม่น
สมัยโอ้ตอนบ่าวเสิร์ชมาใหม่ๆฮะ
เขาจะเอิ้นเลยบ่
บางรถ เพิ่นเอิ้นได้เพิ่นเรียกได้
โอ้ไอ้ไป โอ้คักแล้วคักแล้ว โอ้ เขตพื้นที่
อ๋อ
โอ้เขาจะห้ามเนี่ยห้ามใส่กางเกงอันนี้เข้าไปตัว
ห้ามใส่กางเกงขาสั้นบ่
กางเกงไงยังเขาเอิ้นน่ะ กางเกง ลายอะนะ
อ๋อ
<coughs> ลายพวกลายสร้างลายยัง วันนี้ค่อนข้างที่จะฮ้อนได้เนาะ เอาทุกคนคลิปนี้ อี พี นี้มาแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะมาแล้วครับให้เพื่อนกับขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกัน อี พี ถัดไปนะทุกคนนะวันนี้ก็ได้ถือโอกาส พากับมากับให้เพื่อนมาลินมาเที่ยว มาเบิ่งบรรยากาศของเมืองไทยของประเทศไทยพี่น้องว่าจะเป็นจังไดบรรยากาศสวยงามความสวยงาม เป็นแนวใดนะทุกคนนะ บ่ฮู้ว่าอุโมงค์เขาจะเปิดบ่ว่าเสิร์ช
ฮะ
อ่ะคลิปนี้วันนี้เขาจบเพียงเท่านี้เขากล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
น่าจะเปิด สบายดีสบายดี
ช่องทางไหนนะ
เอ่อก็ช่องทางบ่าวเสิร์ช Channel แล้วก็ช่องบ่าวแนวปลาไหลเด้อกดติดตามของเพิ่นเด้อ
โอเค ไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
ติดตามเลย บ๊ายบายสวัสดีครับ